กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับสมาชิกอบตนะครับไม่แม้กระทั่งวัดนะครับวัดวารามของเราวันนี้ก็ยังมีปลัดอบตนะครับพี่น้องนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองตะเกานะครับภายใต้การบริหารนะครับของกระผมนะครับเราทำยังไงก็ได้นะครับ ที่จะให้พ่อแม่พี่น้อง มาร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้นะครับจากท่านผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบต ห้างร้านต่างตรงนี้นะครับที่ผมภูมิใจและไปที่ไหนนะครับ
ชู เช็ด อ้าวกดกดกด เอาสีเหลือง
ร้อน20 บาท
เป็นธุรกิจ
อ๋อ
ครอบครัวใช่ไหมครับ
ธุรกิจครอบครัวครับผม
ยามว่างจาก การเป็นผู้นำท้องถิ่นด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ทำมานานยังครับ
ต้อง ทำมา10 กว่าปีแล้วครับ
ทำมา10 กว่าปีแล้วแล้วปีนี้ลอยกระทงเป็นไงบ้างครับเด็กๆคึกคักไหมครับ
เด็กๆรอวันนี้นะครับรอเที่ยวงานวันนี้แหละ
อ๋อรอเที่ยวงานวันนี้ครับ
มีโอกาส
วันนี้นอกจาก โป่งแล้วมีอะไรอีกครับ
สวนสนุกครับสวนสนุก
สวนสนุก
สวนสนุกทุกอย่างครับรับงานสวนสนุกด้วย
อ๋อรับงานสวนสนุกด้วย อันนี้คือ มอบความสุขให้เด็กๆ
ดูแลเด็กๆอย่างเดียวครับ อาชีพหากิน
อ๋อคือสีนี่คือตามคะแนนเลย
ใช่ค่ะบวกเข้าไปเลยพี่บวกเข้าไปเลยนะคะ
อ๋อ บวกเข้าไปเลยบวกเข้าไปเลยเนาะ
20ก็ได้เท่า
เย็นๆนะครับพร้อมๆกันครับกล้องพร้อมไหมครับ ก่อนนะครับนะช่วงนี้ให้
นะคะ มีอีกไหมคะ
ในส่วนของ นั่งข้างบนเลยครับนะครับ ท่านที่จะให้กำลัง ช่วงนี้ท่านใดที่ยังมีมาลัยอยู่ในมือครับที่จะให้กับสาวงามครับเรียนเชิญ
สถานีตำรวจภูธร อำเภอท่าตะเกียบ ทั้งกลางวันและกลางคืน
นะครับ
ค่ะเชิญด้านหน้าค่ะด้านหน้าเลยค่ะ นะคะ
ครับผมนะครับในช่วงที่สองนะครับแสดง
วันประเพณีค่ะ
ครับผมนะครับเดี๋ยว
ที่หมายเลขตัวเองจะแสดงนะคะรบกวน
ครับ นะครับช่วงเวลาให้กับสาวงามทุก